วันนี้สามีเจ๊หมูนางทำเมนูอาหารที่เด็กๆชอบ ผู้ใหญ่ก็ติดใจ อย่างสปาเกตตี้ไส้กรอกหมูสับ ใส่ผักสามสีเลยนะ สีสันน่าทานมาก ซอสมะเขือเทศเข้มข้น ไส้กรอกก็เยอะสะใจ อร่อยเลิศจนอดใจไม่ไหวกันทุกคนแน่นอน ไปค่ะ ไปดูนางทำที่ครัวกัน ขั้นตอนแรกค่ะนำไส้กรอกมาหั่นเลย หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ ขนาดเท่าๆกัน ให้มีขนาดพอดีคำเลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อมานำมะเขือเทศที่ได้ล้างแล้วก็ตัดขั้วแล้วนำมาหั่นค่ะ หั่นผ่าครึ่ง แล้วแบ่งให้เป็นซีกๆ จากนั้นค่อยๆหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ ขนาดเท่าๆกัน เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน จากนั้นเทน้ำเปล่าลงในหม้อ เมื่อน้ำเริ่มเดือดแล้วใส่เกลือค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติลงไป ตามด้วยน้ำมันพืช เพื่อที่เวลาลวกเสร็จแล้วเส้นจะได้ไม่ติดกันเป็นก้อน แล้วก็ตามด้วยเส้นสปาเกตตี้ค่ะใส่ลงไป เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน จากนั้นเทน้ำมันลงในกระทะ ตามด้วยหัวหอม อันนี้ที่เราได้หั่นเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ ผัดให้มีกลิ่นหอมแล้วก็สุกเล็กน้อย ตามด้วยหมูสับใส่ลงไปค่ะ ค่อยๆกดให้กระจายตัวออก แล้วผัดไปเรื่อยๆเลยนะ ให้หมูสับของเราเริ่มสุกดี เมื่อสุกพอประมาณแล้วตามด้วยมะเขือเทศค่ะใส่ลงไป ผัดให้ส่วนผสมทุกอย่างในกระทะเข้ากัน เรียบร้อยแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปได้เลยค่ะ ผัดให้พอเดือดเล็กน้อย ประมาณนี้นะ ตามด้วยซอสมะเขือเทศ ซอสพริก น้ำตาลทราย ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว พริกไทยป่น ผงนัว ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ซอสของเราก็จะมีความเข้มข้นขึ้นเล็กน้อย ต่อมาค่อยๆใส่ไส้กรอกลงไปค่ะ คนสักเล็กน้อยให้เข้ากัน ตามด้วยผักสามสีที่เราได้เตรียมไว้ค่ะใส่ลงไปได้เลย ก็จะมีแครอทถั่วลันเตา และก็ข้าวโพดค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันดี แล้วก็สุกได้ที่เรียบร้อยแล้วก็ปิดเตายกขึ้นไปตักราดลงบนเส้นสปาเกตตี้ของเราเลยค่ะ ราดลงไปฉ่ำๆได้เลยนะคะทุกคน ร้อนๆอร่อยมาก หอมมันสีสันน่าทานสุดๆค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูสปาเกตตี้ไส้กรอกหมูสับ ใส่ผักสามสีได้ทั้งประโยชน์ แถมรสชาติอร่อยเข้มข้นมากค่ะทุกคน ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add LINE ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ